สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาเหมือนเดิมนะคะ ฮ่าฮ่าไม่มีไมค์ติดนะคะ เราก็ไม่ได้ยินนะคะ วันนี้แม่จะพาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมครกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดบักพร้าวนะคะ ผ่าโดยท่านแม่ <laughs> เราจะเป็นกุลสตรีไหม ไม่นะคะ ไม่เลย โอ้ เปื้อนแล้วนะคะ เป็นกุลสตรีแล้วนะคะวันนี้ แม่บอกว่าให้ขูดข้างๆก่อน เดี๋ยวเราจะขูดข้างๆไปเรื่อยๆนะคะ
ทำอะไรนั่น
ขนมครก โอ้ยสงสัยจะเป็นกุลสตรีไม่ได้ ขอเป็นสุภาพบุรุษแล้วกัน คอยยังชั่วหน่อย ไปครับทุกคนขูดมะพร้าว การขูดมะพร้าวนะคะ เราจะขูดขอบๆก่อนนะคะ โอ้ทำไมขอบมันดำอย่างนี้เหรอ ขูดไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆมันร้อนไข่โอ้ครับโอ้ไม่มองเด้อเดี๋ยวนี่มีข่าวเพื่อคอยดู เราไม่ได้บรรยากาศทุ่งนานะคะ เพราะว่าแม่ไม่พาไปทุ่งนานะคะ เราก็ได้บรรยากาศรกๆหลังบ้านเรานี่เอง โอ้หน้าบ้านไม่ใช่หลังบ้านรกๆแบบนี้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะ <laughs> ตอนนี้แม่ก็ไปเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ครกนะคะครกไปประมาณ10 นาทีแล้วนะคะ ใครผ่านหน้าบ้านตอนนี้ยิ้มให้หมดแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> เหมือนคนบ้าละนางอ่ะเหมือนคนบ้าละ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ <laughs> เขาคงว่านางบ้าแล้วแหละตอนนั้น เฮ้ยอย่าหาว่าเด้อหน้าตาแบบนี้กับคุณมะพร้าวเป็นอยู่ด้วยจ้าเด้อ แต่ทางที่ดีไม่ต้องใช้น้ำขูดดอก เดี๋ยวจะไม่ได้กิน <laughs> โอ้ ทุกคนอย่าดราม่านะ มันก็ดำนิดนึงแหละ เราก็จะขูดขอบข้างๆตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยขูดข้างในนะคะ โอ้ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอน โอ้ เดี๋ยวทำไปเรื่อยดีกว่านะ นั่งคุยกัน ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ทุกคน อย่าดราม่าว่าเรื่อง ต่างๆนานานะคะ เราใช้แบบชีวิตบ้านๆ <laughs> แต่เรามันบาดนอกเนาะจะอะไรกับ ในเมืองอ๋อ <laughs> พูดผิดเราเป็นบ้านนอกมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะไม่มีแสงสีสันอะไรเลย มองไปก็อู้โล่งโจ้งกับป่า <laughs> ไม่มีอาหารตาให้มองเลยแบบว่าอู้ผู้ชายหล่ออะไรเงี้ยหรือผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยไม่มีพลาดแล้ว เนี่ยขนาดหน้าบ้านอะยังไม่มีใครหล่อๆขับผ่านเลย <laughs> ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว นี่หล่นแล้วหนึ่ง เห็นว่ากระไดนะตาแบบนี้ก็ขูดตกเผาเป็นอยู่เด้อจ้าเด้อโอ้ หล่นมาเลย นี่นะคะ ทำไปเรื่อย เฮ้ยแม่ก็ยังไม่มาสักที เอาง่ายๆนะถ้าเกิดดูอันนี้นะเสียเวลาพี่ๆแน่นอนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ทำขั้นตอนอย่างอื่นได้เนาะคลิปนี้อาจจะเป็นวิดีโอยาวที่สุดเลยครับว่าจะทำคลิปแกล้งพ่อกับแม่แต่ว่าขอเป็นวันหลังนะคะวันนี้ขอทำของหวานกินก่อนนะคะเพราะว่า พอไปทำงานมาก็อาจจะแบบอุ้ย เหนื่อยนะคะต้องการของหวานเพราะจะเป็นโรคเบาหวานแล้วพ่อเก๋แล้วดังนั้นเดี๋ยวเราขอขุดมะพร้าวก่อนว้าว โอ้แม่มาพอดีไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะมาตัดเขาเรียกว่าอะไรอะลืมอะ แต่ว่าอยู่ไหนอะ แน่ล่ะเขาเรียกว่าใบอะไรอะลืมอะ อ๋อนี่ไง นี่ ลืมแล้วมันเรียกว่าใบอะไร ไอ้ที่ว่ามันใส่ขนมครกอะ เราก็ตัดแค่ไปเมื่อกี้ นี่ เฮ้ย พอลอยหน้านิดนึงเราก็ตัดไปแค่นี้นะคะ หอมเปย์มันเอิ่นว่าหอมเปย์นะคะ หอมเปย์ อะไร กินอะไร
อ๋อบอกพื้น
เดี๋ยวเราจะรอตอน
แต่สองมือใบยังสี่นะเขาอยู่ได้มันจะได้หลายแบบนี้วันนี้
ผสมแป้งนะคะ นี่ แล้วก็ หักแป้งขนมครกนะครับขนมครก
แป้งขนมครก
แป้วแป้ว
ไอ้หนูเอาไอ้หนูไอ้โทรศัพท์หนูให้น้องมิ้นมาถ่ายไปลูกหนูไปล่างกระชายมาหั่นใส่หัวกะทิแล้วก็น้ำตาลใส่หนูน้ำตาลใส่นี่ลูก หัวกะทิน้ำตาลใส่เร็ว
อ๋อไปเรื่อยๆรีบทำไมเนี่ย
มันจะได้พร้อมกันดิ
ไม่รอไปเรื่อยๆไม่รีบ
ที่ใส่กันหน่อยเถอะ พรุ่งนี้ก็เสร็จ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ไปนี้ไปต่อเลยไปต่อไปงานเลยไหม
ใส่ส
แล้วก็เอากระหวดมาใส่ขึ้นผลว่าเองเทเลย
ิ ร้อนจนไหม เอาเลยแม่เร็วเร็วเร็วแม่เร็ว ทำไม ทำไม
เอาหัวกะทิใส่บ่คืออีหนู
เอาหนูจับกล้องให้ไงอ้วนมาจับกล้องให้นุ่นดินุ่นจะใส่หัวกะทิให้ญี่ปุ่น
เอาหัวกะทิใส่หนูจับกล้องหนูเป็นคนถ่ายกล้อง
โอ้ย
แล้วก็เข้าเตาไฟ
เกือบแล้วเกือบแล้ว อ่ะเร็วเร็ว เทราดเลยเลย
อายอด
ว้าวว้าว
มันจะพอดีหรือเปล่าวะเนี่ยหรือจะแข็งหรือเปล่า
อ๋อ ร้อน ไม่ชิมก่อนเนาะ
มาไปชิมเลย ไฟแรงหรือเปล่าไปหนูเอ้ย
โอ้ร้อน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 
ดูเอาข้าวโพดมาใส่อย่างนี้ใส่ไหม
ใส่วะแม่ใส่ตามหลังวะ
ตกใส่มือ แม่ว่าแป้งมันจะแข็งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แป้งแข็งวะแม่ดูจากลักษณะแล้ว
ใส่น้ำตาลอีก แล้วเองก็ใส่อีก โอ้ยเสียจะนางเลย แล้วก็ใส่น้ำอีกก็แม่แป้งมันแข็งไงหนู โอ้หนูใส่โอ้หนูจะใส่กระเทียมแม่ทีเดียวมาเลยนี่โอ้ขาวไฟเลยนะนี่
เอามันไม่เต็มนั่นไม่ไม่ไม่
โอ้ เอาที่ก่อน ไฟแรงอีหนู อีหนูมันเอาไฟก่อน ไฟแรงเลยนี่ แรงไหมไม่แรง
แรงใครว่าไม่ได้เอาอะไรมาโกยที่นี่
เอา
อยากกินน้ำตาลสดอะ อะไรเอานั่นใส่ยิ่งลูกเองแม่
ลูกยังไม่เปียก
เบ็ด เนี่ยสมพ่อแหละทีนู้
แรงไหม อาจจะ
แรงไงแม่พ่อใส่ไปปุ๊บแม่ไฟเห็นไหมเนี่ยใคร
ไม่แรง
บอกใครเอาการนั่นนี่ใส่ยิ่งตลกเอาโอ้ตาย เอาดีใส่ยังว่าพอช่วยดับได้
ไหนเลยยังหนูดูสิหนู
ไม่แล้ว
เป็นขนมครกหรือเป็นอะไรหนู ไหนแม่ว่ามันจะแข็งหรือเปล่าวะ
ไม่แล้ว
ยัง
มันแรงมันน่ะมันจะไม่ไหม้ได้ไง
เนาะ
เดี๋ยวดูก่อน
บอกเอา ทรายน่ะมันตักใส่
นั่นแหละ
ยังตะเนยังเดี๋ยวมันกระดับ
ดับอะไรเรากลัวจะได้กิน
เอาฝาปิดกัน
ไม่ก่อน
ฝาปิดกันเอาไม้มาเทียนุ่มไม้มาเทีย ไฟแดง เอาไม้มาเทียเมนู ไฟแรง
เปิดเตา จริงเลย แม่ก็จะได้กินน่ะ
หลายๆโอ้ยดูรอยดูเปื้อน รอยใหม่มา เอารอยใหม่มา
ทำไม
เอาลงต่ำๆสิ
นั่นแหละนั่นแหละ
บอกกับแรกแล้ว
บอกตั้งแต่แรกไม่ฟังเลย
อาจจะ โอ้ย หน่อย
พ่อลูกคู่นี้จริงเลยสุดยอด
น้องมีหน่อย ใหม่เลยนะโอ้ใหม่จริงกันนี่เอ้ย
เอาก็มันร้อนเนาะถ้าเล็กไม่ใช่นี่นะ
ไม่เชื่อพ่อเนาะ
กระทะเล็กเอง
เออยิ่งจะคักไปอีก
โอ้ยนี่กะทิ
ดำปี้
อีหนูหนูมันใส่ไอ้นั่นมากโพดเว้ยเฮ้ย
อันนี้แม่น้อย
ดำปี้เห็นไหม
ใส่ไอ้นั่นมากโพดไอ้ โอ้ ใหม่เลยนี่หนูเอ้ย
เนี่ย มันยังไม่สุกดอก
มันยังไม่นั่นดอกมันยังไม่นั่นดอกมันยัง
กินเนี่ยกินกิน
อีหนูมันอันนั้น
กิน
ไฟมันแรงอยู่
อ่ะ กิน
ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะไม่รู้ว่าจะได้กินไหมเจอกันอีกคลิปหน้า
นี่หนูกินหนู
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบาย